วารุตาเจอแจ็คพอตเต็มเลยครับพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นสามีอยู่ไหน ถึงคราวสามีนับเงินค่ะ
vier Euro sechzig, fünf Euro sechzig, sechs Euro sechzig, sieben Euro sechzig.
วารุตาเจอแจ็คพอตครับพี่น้องนี่กระป๋องสอง เก้าบาทสองใบสิบแปดบาทมุมนี้จัดเลยจ้าวารุตา ลุยกันครับพี่น้อง มาดูว่าวารุตาจะเก็บขวดเก็บกระป๋องท่ามกลางบรรยากาศหนาวเหน็บจับหัวใจกันได้สักเท่าไหร่ แต่ วารุตากำลังจะบอกว่า โชคกำลังเข้าข้างเราแล้วแจ็คพอตกับกระป๋องสองใบโอ้โหสุดยอดไปลุยกันเลยค่ะ โอ้โหไปเลยสามี เย็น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  หนาวมากๆอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่
achtzehn, achtzehn.
โอ้นู่นสามีบอกว่าทูนู่น สามบาทสามบาท
Da unten auch achtzehn Kasten.
ไหน อุ้ย ไหนโบเดน
Da ist am Kasten auch nicht.
อาโซเขาบอกว่านี่ทูสามบาทไอ้ข้างล่างนู่นก็อีกสามบาทโอ้ยเก็บเลยจ้าพี่น้องเก็บเลยนี่จ้าสามบาทโอ้ยเริ่มมันเริ่มมัน สามีบอกว่าข้างล่าง อีกสามบาทไปเลยเธอ รีบเดินให้ไววารุตาเธอ นี่ค่ะ สามบาท เก็บก่อนเลยจ้า มีคนมาขอเงินวารุตาเมื่อกี้บอกขอฉันขอสองยูโรนะเธอ อุ้ยสามีบอกวิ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 ไม่ก็ตรงนี้เก้าบาทเลยจ้ะพี่น้องเก็บเลยจ้าวารุตาไม่ได้เอาเงินออกมาด้วยก็เลยไม่ได้ให้เธอค่ะ ลุยต่อกันเลยค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรั่ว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  คนก็เยอะนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ผู้คนก็มายืนดื่มเบียร์กัน วารุตาเจออีกเก้าบาทขอเก็บก่อนเลยจ้า ลุยต่อเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศหนาวหนาวแบบนี้ วารุตาเจออีกสามบาทเก็บเลยจ้าต่อค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ วารุตาเห็นนี่ มาโรน ห้ายูโรเดี๋ยววารุตาจะมาซื้อค่ะ สามีให้มาสองกระป๋องลุยใส่ลุยใส่ลุย เรารีบไปส่งกันก่อนค่ะ เดี๋ยวห้างเขาจะปิด ลูกเการักร้านก็จะปิด ลูกสาวก็เพิ่งโทรมาแม่ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่ามีรถดับเพลิงมาข้างบ้านเต็มไปหมดเลยตำรวจก็มา รีบๆเลยค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ ตุวังทุวัง หนึ่งยูโรเจ็ดสิบสามเซนต์รีบไปเอาเงินมาใส่กระเป๋าของเราเลยค่ะห้าสิบบาทได้มาแล้วค่ะห้าสิบบาทสามีเอามาให้วารุตาอีกหนึ่งขวดอีกสามบาทค่ะ อืม ห้าบาทครับพี่น้องเก็บเลยจ้านี่อีกสามบาทเก็บเลยจ้า ได้มาอีกแล้วค่ะพี่น้องไปไปลุยกันต่อเลยค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้ได้กินอะไรอุ่นๆชื่นใจค่ะแฟนบอกเธอข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังว่าอย่างนั้นไหนอยู่ไหนแล้วเธออ๋อนี่ไงสามบาทเลยจ้า ลุยต่อเลยค่ะ ลุยลุยลุยข้างหน้าหุยตำรวจค่ะนู่นที่ใส่เสื้อกาวตำรวจ ตอนนี้มีงานอะไรนะคะตำรวจเขาจะคอยควบคุมดูสถานการณ์ จะไม่ให้เกิดอะไรเกิดขึ้น วารุตาก็มาลุยเก็บขวดกัน เขาเริ่มปิดแล้วค่ะ ห้างก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ถังขยะเต็มไปหมดเลย ร้านนี้ปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำรวจที่ใส่เสื้อเอกาวสีฟ้านั่นละค่ะ มาทั้งสี่คนกันเลยทีเดียวค่ะ วารุตาเห็นอะไร อ๋อนี่ค่ะวารุตาเจอสามบาทขอเก็บก่อนจ้า นี่ค่ะสามบาท ไปต่อค่ะ น้องมุมนู้นเต็มเลยค่ะขอวารุตาเก็บนะคะ แจ็คพอตของวารุตาครับพี่น้องแจ็คพอตแจ็คพอ ต วารุตาเจอแจ็คพอตเต็มเลยครับพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นสามีอยู่ไหนเอาไปส่งก่อน สามี หาสามีก่อนค่ะ สามีอยู่ไหนคะเนี่ย โอ้ย ไม่คิดยืนรอเรียงไว้ให้วารุตาเก็บเลยค่ะ สามีอยู่ไหนเธอ หาสามีไม่เห็นสามีอยู่ไหนคะเนี่ย เห็นเห็นแล้วค่ะ เห็นสามีแล้ววารุตาทั้งหนาวทั้งเย็น นู่นนู่นนู่นสามี อยู่นี่ มีให้มาอีกหนึ่งกระป๋อง ไปส่งเลยเธอเข้าไปส่งเลยเต็มสามีบอกว่ามันอยู่ตรงป้ายเอานี้ไง อีกสามบาทจ้ะพี่น้องเก็บเลยจ้า ไปส่งกันเลยค่ะ แจ็คพอตรัวๆสามีส่งแล้ว เธอรอกันหน่อยสิรอหน่อยรอหน่อย สองยูโรเจ็ดสิบรีบไปขึ้นเงินเอาเงินมาใส่กระเป๋ากันเลยจ้า มาแล้วค่ะเก้าสิบแปดบาทของวารุตาเกือบได้เป็นแบงค์แดงแล้วค่ะ ว้าวออกมาไม่เท่าไหร่เจออีกเก้าบาทจากพี่น้องเก็บเลยจ้าโอ้ยวันนี้ทั้งหนาวทั้งตื่นเต้นได้เจอแจ็คพอตสุดยอดมากเลยค่ะ ร้านค้าเริ่มทยอยปิดกันแล้วค่ะ สามียืนรอมุมโน้นค่ะ ไปลุยกันต่อเลย อีกเก้าบาทจ้าพี่น้อง ผู้คนกำลังทยอยกลับบ้านกันแล้วค่ะ สามบาทจ้ารุตาเจอแก้วหนึ่งใบก็เอาไปคืนก่อนค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าแก้วใบนี้ราคาเท่าไหร่ได้มาแล้วครับพี่น้องสองยูโรลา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 แค่แก้วใบเดียววารุตาก็ได้สองยูโรตีเป็นเงินไทยแบบง่ายๆนั่นก็คือแปดสิบบาทค่ะถ้าได้แก้วอย่างเดียวนะคะวารุตารวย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 ค่ะ ว้าว ขอลุ้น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 ขอให้วารุตาได้เจอแก้วอีก ไม่ได้เจอแก้วเจอขวดเจอกระป๋องเจออะไรก็เอาหมดเลยจ้า ร้านมาโรนี่ปิดแล้ว ไม่เป็นไร เทศกาลวันคริสต์มาสยังมีอยู่หลายวันทีเดียว ร้านค้าเริ่มปิดกันแล้วค่ะ เราก็ตามเก็บของที่เขาทิ้ง มีมุมไหนที่ทิ้งเราก็เก็บค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเอาขวดกระป๋องที่ได้นี้เอาไปคืนอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามานั่งนับเงินกันนะคะว่า รอบเล็กๆของวารุตา จะได้เงินกลับบ้านสักเท่าไหร่ บรรยากาศเริ่มเงียบเหงาค่ะ ห้างเขากำลังใกล้จะปิด ทุกอย่างกำลังย่างเข้าสู่ความเงียบค่ะ เพราะว่าช่วงบรรยากาศหนาวๆแบบนี้ ทุกคนพอใจที่จะอยู่ในบ้าน อยู่กับเครื่องทำความร้อน แล้วก็อยู่ใต้ผ้าห่ม อันหนานุ่มแล้วก็อุ่นสบายค่ะ เดี๋ยววารุตาก็จะได้เอาเงินที่ได้เอาไปกอดนอนให้อุ่นใจเหมือนกันค่ะ ไปกันเลยก่อนห้างจะปิด ถึงแล้วค่ะ ขออีกรอบ ขออีกรอบ ห้าสิบแปดเซนค่ะ รีบรีบรีบเลย สามีอีกแล้ว เก้าบาทมาอีกแล้ว มามาเร็วๆ สามีไปเจอมาอีกเก้าบาทแล้วค่ะ นี่อีกสามบาทค่ะ เก็บก่อนเลยจ้าวารุตา วารุตาไม่เข้าใจนะคะ ขวดเบียร์ล่าสุดที่เก็บมาเมื่อกี้ คือเปิดฝาแล้วก็วาง แล้วก็ไม่ดื่ม หุยคือมันคือเต็ม คือยังเต็มเหมือนกับที่เขา เพิ่งเปิดเลย ก็เลยงงเหมือนกันค่ะ มีไปทางวารุตาไปทางค่ะ โอ้ยเห็นอีกแล้วค่ะ นี่คือสามบาท ยืนรอให้วารุตาเก็บ โอเคเลยจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว อุ๊ย อันนี้ก็เกือบเต็มเหมือนกัน กินดื่มไปไม่เท่าไหร่วางอีกแล้วค่ะ บางครั้งหนาวๆเขาก็ไม่อยากดื่ม ไม่อยากดื่มแล้วเปิดทำไมเนาะ เปิดวาง เปิดวาง เงินทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าขวดหนึ่งประมาณราคาที่ประมาณห้าสิบกว่าบาทค่ะ ว้าว นู่นข้างหน้า นี่เลยค่ะ อีกสามบาทวารุตาเก็บเลยจ้า เก็บเลย ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขวดไปส่งกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แฟนบอกว่าเธอ อ่าฮะ แฟนบอกว่าเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีเธอ ตอนนี้วารุตากำลังจะบอกว่าปวดฉี่มากๆเลยค่ะ ไปลุ้นกันรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับบ้านกันค่ะ วารุตาเจอสามบาทขอเก็บก่อนจ้า ลุยลุยรอบสุดท้ายกันค่ะ ลุ้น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 ค่ะ ตู้ว่างตู้ว่าง ห้าสิบเจ็ดเซน รีบเลยค่ะรีบเลย ได้มาอีกแล้วค่ะ อันนี้เงินที่เจอสองเซนส่วนนี้ก็เงินเงินของวารุตารอบสุดท้ายของเราในรอบนี้ค่ะ ถึงคราวสามีนับเงินค่ะ
vier Euro sechzig, fünf Euro sechzig, sechs Euro sechzig, sieben Euro sechzig, sieben Euro sechzig.
สี่ Euro sechzig เจ็ดยูโรหกสิบเซนเมื่อตีมาเป็นเงินไทยแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสามบาท แบงค์แดงสองใบเกือบได้สามใบแฟนบอกว่าเธอไปลุ้นหาแก้วกันสักหน่อยเผื่อเราจะได้แบงค์แดงอ๋อสองไอ้สามใบกลับบ้านว่าอย่างนั้นไปลุ้นกันอีกรอบนึงนะคะตอนนี้วารุตาปวดฉี่มากๆเลยค่ะ ไปลุ้นลุ้นกันอีกสักหน่อยค่ะ สามีก็ไม่ยอมจะกลับ ลุ้นแต่จะเอาเงินเพิ่ม วารุตาก็ต้องตามใจค่ะเพราะว่ามันก็ตรงกับใจของวารุตาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะช่วงนี้เราไม่ได้มีโอกาสบ่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่ ที่นี่นะคะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อนค่ะ ทุกอย่างเริ่มมืดครึ้มเริ่มปิดกันไปเกือบหมดแล้วค่ะ เริ่มกำลังย่างเข้าสู่ความสงบ วารุตาเจอสามบาทขอเก็บกันจ้ารถที่เด็กเล่นก็ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะเอาสามีได้มาอีกเก้าบาทค่ะ วารุตาขอเก็บเก้าบาทก่อนจ้า เก็บเก้าบาทมาเก็บสามบาทต่อเลยจ้า สามีเจออีกเก้าบาทจ้าแก้วไวน์คนก็เอาดื่มมาแล้วก็มาวางไว้แบบนี้ค่ะสามีใส่ใส่ลงไหม ได้เต็มกลับบ้านอีกแล้วค่ะ ถึงคราวเราต้องกลับบ้านแล้วค่ะนำเงินแบงค์แดงเกือบสามใบ ถ้ารวมในถุงนี้ด้วยนะคะคือวันนี้เราได้แบงค์แดงสามใบกลับบ้าน เป็นอะไรที่แบบโอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย